กิ่ง กิ่งเนี้ย อ่ะฮะ เอางี้เลยก็ได้อ่ะ มันจะเป็นเส้นตัดลงมาตรงนี้พอดีเลย ถ้า GPS ถูกต้องอ่ะครับ มีสัญญาณไหม ก็หยุดนะ เฮ้ยถุงมือก็เอาได้อยู่ โดนต้นงิ้วยังไม่เป็นไรแต่ไม่รู้โดนหนังเด็กจะเป็นไรป่ะ จากป้าถุงมือไบเกอร์ ประมูลมานะเว้ย ประมูลมานะเว้ยเนี่ย ปกติขายอยู่300 กว่าบาท ประมูลมาเหลือ200ซิลินโด เว็บ ครับ ขอโทษ มันนี่นะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เสร็จแล้วก็มาตรงนี้นะอาม ตรงนี้เสร็จแล้วก็ตรงนี้ ตรงที่เกณฑ์อ่ะแล้วก็ตรงนี้ ไม่มันเป็นทางช่วงหักพอดีไง มันเป็นช่วงหักไง ตอนนี้ครับรถใหญ่เลย แล้วเหนื่อยใจจริง นะฮะต่อไปจะเป็นทางทรหดแล้ว เรียกว่าสไลด์เรียกว่าสไลด์ แต่เกี้คือการวอร์ม ได้แต่ว่าถุงมืออย่าไปถุงมือแบบไหนถุงมือผ้า พยายามตรงนั้นแหละอย่าให้โดนหนามอ่ะ
โดนหนามเล็กๆอ่ะ
เพราะว่ามันจะยุ่ยแล้วมันก็จะปักคา แล้วไม่ทำให้เจ็บ ความอยู่รอด
ระวังนะ ไม่มองผ่านๆอย่าไปจับกิ่งไม้เล่นนะเผื่อเจอ หนาม
เจอหนามนั่นแหละเพราะว่าต้นบางต้นส่วนใหญ่จะที่นี่จะเป็นมะนาวผีกับต้นนี้
เหยียบไม่รู้ตัวด้วยนะ
เดินมาไอ้ทำไมตีกูแฉะวะ ออกมาเลือดอาบเลยไอ้แจ๊ด
พอรู้ว่าเป็นแผลแล้วเจ็บเลย
พอรู้เป็นแผลนี่เดินไม่เป็นเลยไอ้เหี้ยบอกไอ้อ้ำมันขยับมานั่งบนหินโอ้โหเดินไม่เป็นเลย เก่ง เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรอยอยู่เพราะเลือดส่วนใหญ่มันจะแข็ง
เลือดท่วมเลย
ผมนี่เช็ดให้ไม่ทันโอ้ เราเลี้ยวไหนวะก้าวเลี้ยวขวานะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราลงตรงนี้คือแล้วเราค่อยขึ้นมาแล้วก็มาลงทางนี้
เนี่ยระวังต้นแบบนี้
เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยใบเขียวๆอย่างเงี้ยมีเนี่ยหนามเยอะ
มันจะทิ่มเข้าไปใน
โอเคไหมอาม ไป ไปกะ เนี่ยเดี๋ยวเราเริ่มลงทางนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราเดินขึ้นกลับมาทางนี้แล้วก็ไปลงทางนี้ ใช่ตรงนี้จะลมเย็นมาก
เริ่มจะไม่ร้อนแล้ว
เดี๋ยวข้างล่างก็จะเป็นป่าละเมาะ ใช่เพราะพวกครูไปสำรวจมาแล้ว
ป่าละเมาะ
มันรกไง รกแต่ก็เห็นแสงอ่ะ มันไม่ใช่ถึงขั้นแบบดิบชื้นอะไรอย่างงี้
ไม่ร้อนเดินก่อนระยะคงกัน
โอ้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  โอ้ โอ้โอ้ ล้มแล้ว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  เรียให้ล้มเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เบลน
ต้นไม้ก็ไม่เว้นเหรอเรา
เบลนเฉยเบลนเฉย
ผมก็ช่วยไม่ได้นะ
อ้าว ให้แวะดูวิว พร้อมยัง
จะเริ่มร้อนแล้วนะ
พร้อมจะลงไหม
แอนไม่ไหวต้องรีบบอกนะว่ามึงแบกกล่องยาได้พักเป็นช่วง
ระวังหนังนะ นี่เลย เนี่ยตอนนี้กูยืนเนี่ย ขอลงก่อน
พักก่อน
เออไงก็เดี๋ยวลงไปคอยข้างล่างไง นี่ไปแล้ว เตรียมพร้อมนะมันจะสไลด์ได้เสมอนะตอนนี้ แบบตอนเด็กๆเคยป่ะแบบเล่นสไลเดอร์แล้วแบบพยายามจะวิ่งขึ้นทางที่สไลด์ลงอ่ะ เนี่ยอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ ตอนนี้เป็นช่วงหน้าแล้งต้นไม้มันเลยเหี่ยว ใบมันร่วงเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิเอ้ยใบร่วง ยังไม่เสร็จเลย มีสัญญาณไหมอ่ะ เฮ้ยสัตว์ได้ถุงมือใหม่มึงห้าวยังไงนะกำหมดเลยนะ ไม่ แล้วเข้าก็ได้เอาออก ถ้า
อะไรหลังๆทิ้งไม่เข้าเลยอ่ะ
ใช่ใช่
มา
ถ้าเข้าเฮ้ยผมถอดถุงมือเลยครับใช่ไหม
เลย
เอาออกก่อน
ถอดรองเท้าก่อนเลยถอดรถกูเจ็บเลย
อาบเลยเลือดอาบเลย
มันรำคาญตีนถอดมานี่เลย เจ็บเลยถอดแล้วเจ็บ
อย่างต้นยิ้วเนี้ยจับได้เพราะว่าส่วนใหญ่หนามมันก็ห่างอยู่ใช่ไหม
คนใหญ่ๆก็
เดี๋ยวนะเพิ่งตามมานะ
ว่าเขาหน่อย
ถอยไปถอยไป เถาวัลย์แห้งว่ะไม่สู้แล้ว สู้อะไรสู้ได้อย่าสู้กับเถาวัลย์เขาบอก
ถ้าเกิดไม่แห้งก็เหนียว
เป็นไรของผมคมพอตัว เออ ไม่เอาเรื่อง
เนี่ยแหละ
เอามึงปล่อยมาดีใส่หน้ากูแล้วน่ะหน้ากูแล้วน่ะ นี่แหละมันถึงงี้ไงเลือดถึงไหลไง
แล้วก็ตรงนี้แหละ
หนามตำเลย
เยี่ยม
ระวังนะ ระวังหนาม
กินโค้งสุด โค้งใส่ยาก้นเหรอตามรองเท้าแตะเว้ย
เรื่อง
ร้อย
คือตอนแรกกูคิดว่าไม่มีทางใหม่ไงกลับไปเดิม
เฮ้ยกลับไปเดิม
ทางไหนวะ
ทางปลอดภัยเว้ย
เฮ้ยน่าสนใจว่ะไม่เป็นไรหรอก
ปลอดภัยแล้ว
ว้าบินอย่างนี้ เก็บเลยงั้นแหละ
ตอนนี้จะเริ่มลงลำบากนิดนึง
เห็นย่างเห็นวิวย่าง
ตรงนี้ วิวจะเริ่มสวย
วิวจะสวยมาก
รถไฟฟ้าเหรอวะ
ใช่ครับ นั่นคือโรงไฟฟ้า ไม่รู้เลย
ยัง
ทุย
ไปบอกมันถ้าไม่รู้ว่ามันจะไม่เจ็บพอรู้ปุ๊บมันเจ็บเลย
ฉีกเลยก็ได้
ไม่บอกรู้เหมือนว่ารองเท้าโอ๊ตเนี่ยนะจะไม่ทนตอนนั้น เพื่อไปภูเก็ต
จริงคุณน่าจะเอารองเท้าคุณมา เอาซะยาวจ้ะ
ก็
ลงจนสุดอะ เห็นโรงไฟฟ้าป่ะเราจะลงไปถึงช่วงโรงไฟฟ้าเราก็เดินขึ้นมา
โทษทีอ่ะโทษทีมันตัดตามขนาดเรา
ไม่เดี๋ยวมากๆเดี๋ยวพูดมากๆก็ไม่ฟันปาก
ยาว
ใช่ไหม อะลอง ยาว
ลงตรงไหนเนี่ย
อย่างนี้ครับ มันต้องตกใจ หมดแล้วพวกผมอะผ่านอะไรมาเยอะ เก็บน้ำก่อน
ได้
มึงลงไปก่อนเลยไป
แล้วเลยฟันไปเลยก็ได้
ฟันอะไร ฟันคุด ไกลแล้วไกลแล้วใกล้ถึงจุดที่อาร์มเลือดไหลแล้ว ระวังนะเนี่ยหนาม ระวังด้วยนะก้อนหินนะเวลาเหยียบแบบมันหมดอายุแล้ว
2 ปีหมดแล้ว
จะฟันปากเลย นั่นไงจุดนั้นไง จุดนั้น
จำได้เลยหมดเองนะนั่งพักตอนนั้น
จุดนั้นไงอ้ำ ขาดู โอ้ย เฮ้ยของผมรับมาดีคมกริบ อะไรแม่เอามาให้แม่บอกว่า อะไรนะคือเขาว่าแลกคำขอบินเลยเหรอ แต่แลกกับคะแนนนะแม่ไม่เป็นไรการศึกษาต้องมีการลงทุนเขาแม่บอกแม่ว่างั้น แม่บอกงั้นขอก็ด้ามเดียวไม่เป็นไรหรอก
ขอด้ามใหม่
ในด้ามเก่า ผมรับมา ดูทุกอย่างเขาบอกเลย
เนี่ยเพื่อนเลย
จบวรรณศาสตร์มา วรรณศาสตร์มา
เออแกจบจากไหนบ้างนะ
วรรณศาสตร์ เกษตรนั่นแหละ
เอาแล้วแกไปแกเรียนที่บ้านไม่ใช่เหรอ
ก็วิศวะสำรวจไง ต่อวิศวะสำรวจ เนี่ยตรงเนี้ย
ต้นไม้
เออ
มันจะดีแล้วก็
ไม่ถี่หรอกไม่ถี่อะดีด้วยกัน เดี๋ยวเจนนี่ถามก่อน กางเกงมานี่พร้อมเลอะไหม เพราะว่า ต่อไปมันจะต้องสไลด์ตูดลง รู้สึกเหมือนลมจะตีว่ะ นอนน้อย นอนคนเดียวอุ้ยไม่ใช่ นอนตี 3ตื่นตี 5ไม่ตื่นตี 5จริง มึงอะนะ
กูอะตอนนี้กูลุกเลย
เหมือนภูมิไงไปปลุกภูมิภูมิบอกโหเปิดประตูนึกว่าตี 3ตี 4 6 โมงแล้วเหรอวะ แล้วนั่งพักตรงนี้ก่อนนะ